สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมารับของฟรีทั้งหมด สอง ชิ้น สาม ชิ้น สี่ ชิ้นแล้วแต่อะไรมากมายเลยนะครับผมบอกเลยมีทั้ง skin ปืนบางคนรู้แล้วก็มีพิมพ์เขียวด้วยนะครับผมเออและสำหรับคนที่อยากได้ท่าทางเมื่อกี้นะครับผมก็ ไปเล่นนะครับผมโหมด rank สี่ วี สี่ ถึง rank แดงนะครับผมนี่เลยท่าทางนี้เลยนะครับผมก็ แต่มันไม่ได้ถาวรนะมันเป็นแบบเช่าประมาณหกสิบวันนะครับผมก็โอเคอยู่นะแอคได้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะสวยๆเลยนะครับผมนี่เลย เออนี่นี่นี่เห็นปะแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอดูแป๊บนึงนะครับผมแป๊บนึงนะครับผมอ่ะประมาณนี้แหละคือแรกตรงนี้แหละ โอเควันนี้นะครับผมก็จะมีการ top up แล้วเก้าสิบเก้าเพชรได้ฟรีพิมพ์เขียวแล้วก็สองร้อยเก้าสิบเก้าก็จะได้ทางด้านของอะไร ได้ของสไนนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มี skin ก็เอาไปเล่นได้นะครับผมก็ถือว่าดีเลยนะครับผมแต่เดี๋ยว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 ก่อนนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีเพชรนะครับผมมาตั้งใจดูนะ นี่เลยพี่จะบอกได้ให้นะสังเกตเพชรของพี่ดีๆด้านมุมขวาอาซ้ายบนหรืออ่ามุมบนนะครับผม สามพันสี่ร้อย แปดสิบหก นะครับผมเดี๋ยวพี่จะทำให้มันเป็น สี่พัน เลยนะครับผมเออแบบตุ้มเดียวเลยนะครับผมเพราะว่าเรามีแอปดีๆนะครับผมเขาแจกบัตร True Money จริงๆเดี๋ยวพี่ทำให้ดูคือพี่อ่ะเอาไปเติมเข้า True Money Wallet แล้วก็โอนเข้า Shopee Pay เอาไว้เติมเกมนะครับผมประมาณนี้หรือจะเติมในช่องทางไหนก็ได้ที่เติมได้ดูจะเปลี่ยนเป็น สี่พัน นะครับพี่ก็เล่นอีกเครื่องนึงเห็นไหม กดเติมเข้าไปแล้วนะครับผมทีนี้เพชรมันจะไม่หายไปและเราก็ยังได้ไอเทมนะครับผมบางคนบอกไม่ฟรีได้ยังไงวะพี่ก็งงนะครับผมเออก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเห็นไหมกลายเป็น สี่พัน แล้วนะครับผมตอนแรก สามพันสี่ร้อย กว่านะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่อยากได้ฟรีนะครับขอแนะนำแอปนี้ครับเขาแจกบัตรทรูแบบจริงๆนะตั้งใจดูสักนิดสำหรับคนที่สนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเช็คอินทุกวันเล่นทุกวันครับได้บัตรทรูแน่นอนนะครับผมครับผมสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมแบบฟรีๆด้วยบัตร True Money แบบนี้รับแบบฟรีๆแล้วขอแนะนำแอปแอปนี้เลย Happy Dummy นะครับผมแอปนี้ไม่ใช่การพนันแต่อย่างใดอยู่ใน Play Store เลยสามารถดาวน์โหลดได้ทุกคนสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมมามาดูกันนะครับผมสังเกตที่ coin นะครับ coin ตัวนี้เราจะเก็บสะสมทางกิจกรรมของเกมก็คือเราเล่นไปก็จะเก็บสะสม coin ไม่ว่าจะเป็นการเชิญเพื่อนหรืออะไรนะครับผมเราก็จะได้ coin เยอะขึ้นและนำไปแลกบัตร True Money แบบฟรีๆเดี๋ยวพี่ดูเปิดประวัติให้ดูนะครับผมนี่เลย สามพัน ก็คือ หนึ่งพัน ทู สองพัน ทู สามพัน ทู ก็คือแลกแบบฟรีๆแล้วก็เอาเลขไปใส่เลยนะครับผมอ่าสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมสามารถกดดาวน์โหลดได้เลยตรงคอมเมนต์นะครับผมอย่าลืมดาวน์โหลดกันนะ ก็เช็คอินทุกวันเล่นกิจกรรมของมันก็จะได้ coin เพิ่มขึ้นแล้วก็ไปแลกรับบัตร True Money แบบฟรีๆโอเคเรามาดูที่ coin ก่อนนะครับผม coin ตัวนี้นะครับผมก็สามารถแลกได้เลยแลกตรงไหนล่ะพี่แลกข้างล่างนะครับผมที่เป็นปุ่มกดนี้กดเข้าไปเลยนะครับผม ย้ำนะสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมเติมเกมฟรี กดเข้ามาตรงสีม่วงนะครับผมตรงนี้เลยกดเข้ามาปุ๊บก็จะมีบัตร True Money แบบฟรีๆให้เราแลกเลยนะครับผมนี่แล้วก็เอามาเติมเกมเลยหรือจะเอามาเติม True Money Wallet ก็ได้นะครับผมสำหรับผู้ที่สนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยและบัตร True Money แบบฟรีๆเลยครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมเนี่ยพี่ก็มีแบบทูมาเติมนะครับผมตอนนี้สี่ สี่พันหนึ่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็รับอีกโอ้โหเป็น สี่พันสามร้อย แล้วก็รับแบบรายเดือนอีกนี่เห็นไหม ห้าพันเก้าร้อย นะครับผมโหบอกเลยไม่ว่าจะเป็นชุดระดับตรงนงตำนานซองคงซองควงอะไรที่จะมาใหม่นะเรามีแบบนี้นะครับผมก็คือไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมได้แน่นอนแบบได้จัดหนักจัดเต็มทุกไอเทมนะครับผมที่เสียเพชรนะและอีกอย่างหนึ่งเขาแจกบัตรทูแบบฟรีๆด้วยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะโหลดไว้ก็ไม่เสียหายนะครับผมเช็คอินทุกวันทำกิจกรรมเก็บ coin รวบรวม coin ใส่โค้ดของมันที่มันแจกฟรีก็เก็บ coin เราก็เติมเกมได้แล้วนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคก็อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเนาะมาบอกเฉยๆนะเนี่ยเผื่อบางคนบอกไงพี่ผมผมผมอยากได้แต่ผมไม่เติมเพชรให้ผมหน่อยนี่ไงก็บอกเลยลิงก์อยู่ด้านล่างคือเอาเงินอีกเกมมาเติมอีกเกมนะครับผมโอเคไหมก็ประมาณนี้เลยเนาะ โอเคแล้วเราไปลุยกันต่อนะครับผมสำหรับกิจกรรมทางด้านของ ของต่างๆนะครับผมที่เป็นการ top up นะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เขียวหรือ snipe นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปกันนะครับผมตรงการ top up นะครับผมแป๊บนึงพี่กดเปลี่ยนก่อนนะนี่ top up ปุ๊บเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมเราจะได้พิมพ์เขียวนะครับในตู้ อี โว นะครับก็เก็บไว้ แลกเลยก็ได้ไม่ต้องรอ หรือจะเป็นทางด้านของนี่รายเดือนนะครับผมก็สามารถเติมแบบนี้ได้นะนี่อันนี้ฝากไว้บอกก่อนนะแต่เติมรายเดือนดีนะ โอเค อ่ะประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะโหพูดซะยาวเลยก็คือเออบางคนแบบเม้นไงกิจกรรมแบบนี้มันเสียเพชรพี่มันไม่เสียก็เพชรมันยังอยู่นะของพี่ สี่พันสามร้อย นะครับผมโคตรเยอะมามาเริ่มรับของกันดีกว่านะครับผมกิจกรรม top up นะครับผม นี่ตรงนี้เลยนะครับผมนี่เลยกดรับพิมพ์เขียวไปเลยนะครับ top up เก้าสิบเก้า เพชรได้ไปเลยพิมพ์เขียวนะครับผมหนึ่งแผ่นนะครับผมหรือหนึ่งใบหรือหนึ่งเล่มอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมซึ่งสามารถแลกชุดในตู้ อี โว ได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันชนกันก็คือ sniper นะครับผมสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมเออตรงนี้เลยเนี่ยแหละประเด็นหลักคือที่พี่ไม่ค่อยแบบเติมเลยเติมเลยคือมันจะมีไอเทมอีกอย่างหนึ่งมานะครับผมก็แบบรอให้มันชนกันจริงๆจวนตัวเนาะเราก็จะได้อย่างเงี้ยคุ้มค่านะครับผมเออก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะ เท่ระเบิดเลยเดี๋ยวเราไปดู skin บวก stack ข้างในกันว่าถือแล้วเป็นยังไงนะครับผมเริ่มจาก sniper ก่อนเลยนะ sniper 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 นี่นี่นี่อยู่นี่มีสามสี่ skin นะครับผมบวกไม่บวก stack อันหนึ่งอันนี้ก็บวกนี่บวก Booyah แรงนะเห็นปะ <coughs> ถือว่าแรงนะ Booyah นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่โหเนี่ยโหเปิดให้ดูแล้วก็แบบชื่นใจนะครับผมดูดิรับอีก ห้าพันเก้าร้อย คิดดูอะสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมโอเคเมื่อกี้เรารับปืนมาแล้วนะครับผมแล้วก็รับอะไรอีกรับอะไรอีกรับทางด้านของ อะไร รับอะไรมา เอาว่าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็พิมพ์เขียวกับ sniper อะไรสองอย่างเนาะแม่ก็แกล้งถามไปงั้นแหละเผื่อแบบว่าดูหรือเปล่านะครับผมอ่ะก็ได้พิมพ์เขียวมานะครับโหใช้สองใบนะครับผมก็มาแลก แลกในที่นี้ก็คือแลกได้แค่สีเขียวจริงๆเออก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับเอาสีเขียวนั่นแหละง่ายสุดนะครับผมแลกไปเลยนะครับผม แลกไปเลยนะเนี่ยเนี่ยแลกเลยแลกเลยนะครับผมตุ้มเห็นไหมเรียบร้อยเทระเบิดบอกเลยโคตรเทโคตรดาก็โดนฟรีๆได้ชุดด้วยเป็นไง ได้ชุดด้วยเนาะโอ้โหดูดีเห็นปะได้ชุดมาแล้วฟรีๆนะครับหนึ่งชุดนะครับผมโอ้โห ก็คือ top up เพชรไม่หายนะสำหรับคนที่ไม่มีเพชรก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับยังทันนะครับผมเหลือเวลาอีกห้าวันหกวัน ทันแน่นอนอย่างน้อยก็เติมสัก อ่าสามร้อยเพชรก็ได้นะเผื่อเขาแจกบัตรทูนะไปเล่นเกมมันนะครับผมประมาณนี้นะลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมโอเค และอีกเรื่องนึงนะครับผมสำหรับคนที่ถามมาก็คือตอนนี้เขาแก้บั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับผมเกี่ยวกับทางด้านของมีดหัวตัดคีย์บอร์ดนั่นเองมีดหัวตัดคีย์บอร์ดได้แก้บั๊กแล้วนะครับผมพี่ลองเล่นเรียบร้อยแล้วขึ้นนะครับกดเข้าไปตรงโหมด rank วางระเบิดตรงนี้นะครับผมนี่นี่นี่ เห็นไหม <coughs> จัดอันดับนะครับผมก็คือเล่นไปตานึงแล้วมันขึ้นแล้วนะครับผมนี่ ย้ำนะครับให้เล่นจนกว่าจะครบนะครับผมก็คือมีเวลาอีกประมาณหมดวันที่สิบเจ็ดนะครับผมก่อนตีสี่นะครับผมก็คือวันสุดท้ายนะก็คือสองวันวันนี้กับพรุ่งนี้อ่ะเหลือสองวันสุดท้ายนะครับผมก็คือจะจบเลยก็คือไม่สามารถเล่นได้แล้วนะครับผมก็จะไม่ได้มีถั่วตัดชนะ เก้าครั้งโอ้โห <coughs> ถือว่าเยอะอยู่นะ เก้าครั้งในที่นี้ก็โหถ้าเกิดทีมแบบไม่ช่วยกันก็แย่นะครับผมประมาณนี้เลยนะก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมเขาปลดบั๊กให้แล้วนะครับผมตอนแรกมันบั๊กมันเล่นเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นนะก็กดตรงนี้หมดแรงวางระเบิดนะครับผมเล่นครบชนะเก้าตานะครับผมก็คือ ได้ไปเลยนะครับผมทางด้านของ skin มีดหัวตัดคีย์บอร์ดนั่นเอง อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมง่ายๆนะครับผมอ่าและสำหรับคนนะครับที่ไม่มีเพชรนะครับให้เตรียมเพชรไว้เลยและอยากได้ชุดระดับตำนานนะ อืม พี่จะบอกครับผมก็ Hyper Book ตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นการทางด้านของกิจกรรมอยู่ในนี้ด้วยนะครับผมและชุดระดับตำนานนะครับผมตั้งใจฟังนะมันจะมาแล้วนะครับผมเป็นชุดทางด้านของ Rampage สามารถแปลงร่างได้ด้วยโอ้โหเวอร์วังอลังการบอกเลยนี่ก็เป็นสาเหตุที่พี่เก็บเพชรรอนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะไปหมุนเอาชุดระดับตำนานหมาป่านะครับมีทั้งงูมีทั้งกะโหลกแล้วก็หมาป่ามาแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับจะมีชุดอะไรมาก็ต้องรอดูนั่นเอง โอเคถือว่าสวยในระดับหนึ่งเลยนะครับเป็นหมาป่าไฟนะครับผมสามารถแปลงร่างได้ด้วยนะครับผมโอเคก็เก็บเพชรได้เยอะครับไม่มีเพชรก็โหลดตั้งแต่วันนี้เลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมแจกบัตรคอเอ้ยแจกอ่าบัตรทูแล้วก็แจกคอยไปเติมเงินเติมเกมได้หมดเลยนะครับผมแล้วแต่อ่ะส่วนแรมเพจนะครับศึกครองคัมภีร์ชี้โชคชี้อ่าชี้ชะตาโลกใหม่ผนึกกำลังรับไอเทมฟรีคืออันนี้พี่จะขอเจาะ แยกไปคลิปหนึ่งนะครับผมนะตอนนี้คือคลิปนี้ก็ เอาเป็นว่าเรามาเคลียร์ทางด้านของการเติมเงินแล้วก็แก้บั๊กไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็คือสำหรับคนที่หาเพชรฟรีก็ตามนั้นแหละ อ่ะ ก็อย่าลืม top up นะครับผมได้ทั้งหมด สองชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดหัวไอ้สามชิ้นมีดหัวตัด แล้วก็พิมพ์เขียวแล้วก็อ่า sniper นะครับณตอนนี้นะครับผมก็อย่าลืมสำหรับคนที่หาเพชรฟรีๆลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมแจกบัตรทูฟรีๆนะโอเคเจอกันคลิปต่อไปครับผม